Merry Christmas, everybody!
นะขอกราบสวัสดีพ่อพี่น้องทุกท่านนะผมก็ครูนะวันนี้ก็จะมาดู fan art ของกันนะฮะ ไอ้เหี้ยมันไม่ลงอะไรลงคลิปอะไรลง fan art ไอ้เหี้ยเคผมซึ่งผมก็วาดให้นะอันนี้ไม่ใช่ fan art นะอันนี้คือโลโก้นะผม เฮ้ยเจ็บตา เฮ้ยเบอร์ว่ะ โอเค สุดยอด ช่องอะไรขึ้นมาเลยอันนี้คือช่องเพื่อนผมนะผมดูละ สุดยอด ช่องเพื่อนผมนะ โอเคอันต่อไปก็คืออันนี้นะโอ้มีไลท์ด้วยโอ้สุดยอด มีไลท์ด้วยมีไลท์ด้วย โอเคครับผมนี่ครับ ได้ฮะเปิดครูฮะคนเดิมคนเดิมใครวะ เย้บอกคนเดิมอะ สวยนะ นัดสวยนะ ไม่ใช่ภาพนะคนวาด
เขี้ยวแล้ว
สวยถุยไอ้เหี้ยเล่นมากกูเนี่ยเดี๋ยวโดนเลีย โอเคครับผม เฟซขึ้นมาอันนี้ไม่มีช่องอันนี้เฟซปึ๊บ โอเคครับผม อันนี้แค่ถ้าผมบอกว่าเป็นเฟซใครคนเดิมครับผม โอเคคนเดิมว่าเฟซคนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นให้อีกครั้งหนึ่งเอ้ยไม่ต้องขึ้นละไม่คิดว่าขึ้นให้แล้วโอเค อันต่อครับผม อุ้ยอันนี้ใช้ได้ว่ะมีวงมีวิวทีทัศน์ด้วย เอาเรื่องเอาเรื่อง คันควยมึงโอเคครับผมโต๊ะครู เอาเรื่องว่ะ เบอร์วันกล้องกูแหมละ ยอดมีใบไม้อยู่บนโต๊ะบนหัวด้วยวาดรูปสวยนะผมตรงนี้ ได้ไปคนเดิมฮะไปคนเมื่อกี้ฮะ นี่ก็อะไร ไม่มีอะไร <laughs> เอามาไป โอเคครับผม อันนี้ล่ะ SK ไอวานี่ว่าคนนี้ครับผมชื่อวานะ เดี๋ยวเอาช่องขึ้นให้นะครับผมทิกนะโอเคครับขึ้นให้นะฮะ นี่ช่องวา OS นะฮะโอ้โหสุดยอด เอ้ยออกไม่ต้องขึ้นช่องให้ได้สัตว์ดู ไว้เต็มตาสัตว์กูให้เวลา5 วิ search หา1 2 3 4 5โอเคไอ้เกมต้องขึ้นแล้วไอ้สัตว์ <laughs> เนี่ยตึกโอเคครับอันนี้ก็อันสุดท้ายนะแต่อันนี้คืออะไรเนี่ย ไอ้กล้องโอเคไอ้เหี้ยไม่มีกูสัตว์มีแค่คำว่าโต๊ะโคนะ อันนี้ก็เป็นคนเดิมไปเป็นคนแรกนะคนนี้ เจ๊ผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเพียงนี้อ่ะใครจะส่งได้ก็ส่งทางแฟนเฟซหรือว่า fan art ถ้าเป็นเพื่อนผมก็ส่งทางเวก็ได้ผม <coughs> เนี่ยขอบคุณทุกอันเลยนะผมจะไม่เผาถึงทุกอันเลยหลอกเล่นนี่แกขอบคุณมากนะผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเพียงนี้สวัสดีครับ โอ้ย
Ovuvuẹvuẹvuẹ, ugbemu gbem ọsa, gbem ọsa.